อีสานนัวสวัสดีจ้า มาเก็บบักพริกไปใส่อูปลาค่ะพี่น้อง อูปลาหรือว่าหมกหม้อเด้อค่ะ กะเป็นปลาสร้อยปลาขาวค่ะพี่น้อง มาแต่หนองค่ะ อันนี้ก็เก็บไปเพื่อตำแจ่ว ตำบักหุ่งนำค่ะ ปลานี่ก็เอามาคั่วค่ะ ขอดเกล็ด เอาขี้ออกค่ะ แล้วก็ล้างให้มันสะอาด ก็ไปค้างหม้อใส่น้ำค่ะ แล้วก็ตำเครื่องใส่ เครื่องก็สิมีพริก หอมแดง กระเทียมค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปนำค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปนำเลยค่ะ ใส่ปลาร้า เกลือ ชูรส น้ำปลาค่ะ ที่จริงก็อยากหมกปลาซิวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งลงไปเอามาใหม่ค่ะ ไปส่อนปลาซิวมาใหม่ มื้อนี้หมกปลาใหญ่ซะก่อน มื้อหน้าจั่งหมกปลาน้อยค่ะ แล้วก็สิใส่ตะไคร้ ใบบักขาม ดับคาวนำค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาลงเลยค่ะพี่น้อง เอาปลาลงไปกะบ่แม่นว่าคนดอกค่ะ ให้น้ำมันท่วมปลาค่ะ ปลามันจั่งสิสุกค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้เด้อค่ะ ปิดฝาไว้จักคราวหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ พอปลาสุกแล้วจั่งใส่ต้นหอมกับผักอีตู่ค่ะพี่น้อง ลูกโดดก็ใส่ลงไปนำอีกค่ะ อูปลานี่เฮ็ดให้มันเผ็ดๆ จักหน่อยนี่มันแซ่บเด้อค่ะ ถ้าบ่เผ็ดนี่สิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดๆ นัวๆ เนาะ น้ำออเจาะค่ะ จ้ำน้ำ มื้อนี้ก็สิตำแจ่วปลาแดกกับลวกผัก ผักก็ได้แต่ผักตำลึงกับผักกูดค่ะพี่น้อง เก็บเอาเลาะบ้านซะก่อนค่ะ ขาดแจ่วบ่ได้ แจ่วนี่ต้องมี ในพาข้าวต้องมีแจ่วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหม้อปลาหรือว่าอูปลาค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ก็สิมาลวกผักค่ะ ลวกผักก็แบบเร่งรีบคือกัน ต้มน้ำเอาเกลือลงจักหน่อยค่ะ แล้วก็เอาผักลงไปเลยค่ะ ไปลวก สุกคราวเดียวค่ะพี่น้อง แต่ถ้ามีผักหลายอย่างแบบบ่ฟ้าวก็สินึ่งเอาค่ะ นึ่งมันแซ่บกว่าค่ะ ถ้าต้มบางทีมันก็ออกไปกับน้ำเนาะ รสชาติมันก็ต้มใส่น้ำจั่งซี้ค่ะ มันก็สิเปื่อยออกไปกับน้ำ อันนี้ผักกูดเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกผักจ้ำแจ่วกินกับอูปลาค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีจ้า